أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى وصيه علي بن أبي طالب وأئمة المعصومين عليهم السلام. السلام عليك يا أبا عبد الله وللأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا يأخذ الله آخر العهد مني بزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลลาห์คืนนี้เป็นค่ำคืนที่เราทั้งหลายควรจะให้ความจำเป็นสำหรับตัวเองในการรำลึกถึงท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม เราต้องสร้างความผูกพันนะครับ ความผูกพันสำหรับตัวเรากับท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม แต่สิ่งหนึ่งนะครับ การก่อนที่เราจะไปรู้จักท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้ณวินาทีนี้ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ในฐานะของผมก็คือเราลืม ลืมศัตรูอิสลาม ผมว่าในที่นี้ทุกท่านทราบถึงคุณลักษณะความประเสริฐของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเป็นอย่างดี ยกเว้นก็บางคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามโอเค นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งอินชาอัลลอฮ์ก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดฮิดายะห์ชี้ทางนำให้เขานะครับ ได้รู้จักท่านอิหม่ามฮุเซนมากยิ่งขึ้น แต่ในหน้าที่นี้ผมคิดว่าหลายท่านคงรู้จักคุณลักษณะของท่านอิหม่ามฮุเซนเป็นอย่างดี วันนี้ผมอยากนำเสนออย่างหนึ่งก็คือการรู้จักศัตรูอิสลามเพื่อที่เราจะได้ไม่ทำอย่างนั้น เพราะปัจจุบันนี้สังคมอิสลามเกิดขึ้นเนื่องจากเราแสวงหาแต่ แต่ฝ่ายเดียวนะครับ ลืมมองอีกทางหนึ่ง การที่รู้จักศัตรูอิสลามแล้วเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เป็นศัตรูอิสลามนั้น เราอย่าได้กระทำนะครับ บทบาทของเรื่องอาชูรอมีมาตั้ง หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีนะครับ แต่ยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นแบบอย่าง แบบอย่างของศัตรูอิสลามอย่างแท้จริง ศัตรูอิสลามนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่าในอายะห์กุรอานได้กล่าวว่า ยานบีญาฮิดุลกุฟาร์วัลมุนาฟิกีน คือให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำสงครามกับผู้ปฏิเสธและมุนาฟิกีน มุนาฟิกีนก็คือคนที่เป็นมุสลิมไม่ใช่กาเฟรกุฟาร์คือกาเฟร แต่มุนาฟิกีนคือคนที่มีกะลิมะชะฮาดะห์การที่เขายอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและยอมรับในตัวศาสนทูตเป็นท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตเขาก็เป็นมุสลิม แต่มุนาฟิกีนก็คือคนคนนี้ ที่เขายอมคือในเรื่องของเปิดเผยเขาเป็นมุสลิมแต่ในจิตใจเขาไม่ใช่ นะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเรา ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าจะมีหลายต่อหลายกลุ่ม นะครับสร้างความแตกแยกขึ้นมาให้กับ ใครก็แล้วแต่ นะครับแล้วเรามาดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันใช่คุณลักษณะของอิหม่ามฮุเซนหรือเปล่าหรือมันเป็นคุณลักษณะของมูอาวิยะห์ เราจะสังเกตเห็นว่าแนวทางในการ เสนอยาซีดขึ้นเป็นคอลิฟะห์ ก็คือ การอวดอ้างคุณลักษณะสมบัติพิเศษของยาซีดความประเสริฐของยาซีด ปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าบางคนนั้นยกยอกันเอง ยกยอกันเองเพื่ออะไรเพื่อที่ให้ประชาชนนั้นเชื่อว่าเขานั้นก็เป็นคนดี มีการกุเรื่องใส่ร้ายเกิดขึ้น มีการ กอยบัตกุเรื่องขึ้นมาพูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นคุณลักษณะของ มูอาวิยะห์ จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือว่า แนวทางการปฏิบัติของมูอาวิยะห์กับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามก็คือ ทำอะไรก็ได้ที่ให้อิหม่ามฮุเซนอิสลามนั้นสิ้นค่าลง กุเรื่องเลวร้ายสิ่งนี้เราทำหรือเปล่า การนินทาเราทำหรือเปล่า การยกตนข่มท่านเราทำหรือเปล่า นะครับผมอยากจะพูดไว้แค่นี้ก่อนนะครับอีกเรื่องหนึ่งสำหรับบุคคลที่เขาเพิ่งรับชีอะห์เข้ามาใหม่เนี่ย เขาบอกว่า อิหม่ามฮุเซนเป็นใคร ทำไมเราต้องมานั่งร้องไห้ให้กับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลาม คือแม้เป็นคนเดียวที่ถามขึ้นมาแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะบอกนะครับให้อิหม่ามฮุเซน ทุกคนในที่นี้รู้ดีว่าเป็นลูกของท่านอาลีอิบนุอบีฏอลิบอิสลามเป็นหลานของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การยืนต่อสู้ของท่านอิหม่ามฮุเซนนั้นก็เพื่อคงและรักษาไว้ ให้อิสลามนั้นได้มีชีวิตอยู่ อัลฮุดูซุน อิสลามก็คือ ฮุเซนนุมินี วะอานามิฮุเซนหะดีษนี้แน่นอนทุกคนเข้าใจกันดีว่าการมีอยู่ของศาสนาอิสลามที่อยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะ การหลั่งเลือดให้อิหม่ามฮุเซนอิสลาม แต่ถ้าเรามาดู แนวทางอีกอย่างหนึ่งที่ท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามได้ลุกขึ้นต่อสู้ไว้นะครับ ในอายะห์อัลกุรอานนะครับได้บอกไว้ว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะมันกะตะละนัฟซันบินฆอยรินัฟซินเอาฟะซาดินฟิลอัรฎิฟะกะอันนะมา กะตะลันนาสญะมีอัน วะมันอะฮยาฮาฟะกะอันนะมาอะฮยาอะฮยานนาสญะมีอัน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม อายะนี้ได้บ่งบอกถึงว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เขา ถูกสังหาร หรือทำความเสียหายให้กับหน้าแผ่นดิน เท่ากับเขาได้สร้างความเสียหายให้กับมนุษย์ทั้งหมด หมายถึงว่าใครก็แล้วแต่ที่สร้างความเลวร้าย ให้กับตัวของเขาเอง หรือ สังคมของเขาเอง นั่นแสดงว่าเขานั้นได้สร้างความเลวร้ายให้กับหน้าแผ่นดินเดี๋ยวเรามาดู ในคำพูดของท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลาม นะครับให้อิหม่ามฮุเซนได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่า สิ่งที่เราได้แสวงหากันมานั้นที่ที่เราได้ร่วม ได้เอาแนวทางท่านอิหม่ามฮุเซนต่อที่ต่อสู้กับ บรรดา ศัตรูของอิสลาม คือในคำพูดของท่านอิหม่ามฮุเซนที่บอกว่ากะอันนาฮักกัลลอฮ์ มันจะคละมาตะกุลุ มันคละ ขอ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 ไปนี่พอดีมันมันเปิดไม่เจอก็คือจะบอกว่าเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะนำคนที่เขาไม่ได้ ช่วยเหลือ และไม่ได้ ตักเตือน นะครับเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะเอาคนกลุ่มนี้ลงนรก นั่นก็หมายความว่าการที่เราเป็นเรามีชีวิตอยู่เราอยู่ในสังคม อามาตอิบาดะห์ของเรานั้นไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงตัวเรา เท่านั้นแต่ให้ความหมายถึงว่าเราในที่นี้ทุกคนจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่อิหม่ามฮุเซนอิสลามได้ออกไปสู้รบนั้นก็เพียงเพื่อให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจว่าอิสลามที่แท้จริงนั้นมันคืออะไรนะครับอิสลามที่แท้จริงอย่างที่เรารู้ว่ามุสลิมทุกคนนั้นเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันตักเตือนซึ่งกันและกัน แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด ทุกคนบอกว่าฉันก็คือมุสลิมฉันคือมุมิน แต่ว่าถ้าถ้ามองในเรื่องของการกระทำแล้วจริงๆมันมันใช่หรือไม่ใช่นะครับเราก็อีกเรื่องหนึ่ง มีหะดีษบทหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่า ท่านอิหม่ามลีได้กล่าวว่า อัฟฎลุลมะริฟะตินมะริฟะตุลอินซานิลินัฟซิฮิคือการรู้จักมนุษย์ที่แท้จริงก็คือการรู้จักตัวของเขาเอง การรู้จักตัวของเขาเองนั้นจะทำให้เรา ทำให้เราไงครับทำให้เรารู้จักว่าคุณค่าของมนุษย์ที่แท้จริงนั้นคืออะไรให้อิหม่ามฮุเซนนะครับผมได้บอกว่าอิสลามจริงๆแล้วเนี่ยอิสลามประกอบด้วย นะครับอิสลามสอนให้เรารู้จักหนึ่งคือตัวของเราเอง แล้วก็มารู้จักสังคมแต่ในความเป็นจริงแล้วอิสลามต้องการให้รู้จักถึงความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ เพราะนั้นเมื่อความเป็นมนุษย์เข้ามาปุ๊บจะเป็น อะไรมุฟรัดหรือคนเดียว หรือสังคม มันก็ สูงเกินขึ้นไปกว่านั้น นะครับเราได้ทำการนมาซห้าเวลาเป็นเรื่องของเรา นะครับการที่เราได้ช่วยเหลือสังคมมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การที่เราได้ขึ้นไปสู่จุดของความเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐก็คือไม่ว่าจะเป็นกาเฟรไม่ว่าจะเป็นมุนาฟิก นะครับ ให้อิหม่ามฮุเซนให้ความเมตตา อิหม่ามฮุเซนไม่เคยดูถูกหรือรังเกียจแต่ในทางกลับกันอิหม่ามฮุเซนพยายามเชิญชวนคนเหล่านั้นให้เข้ามาสู่แนวทางที่สมบูรณ์ แนวทางที่เที่ยงตรงซิรอตัลมุสตะกีมแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเราบอกว่าเราอยู่ในแนวทางของท่าน อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม เราก็ควรจะหาคุณสมบัติต่างๆที่ความสามารถและความสามารถของเราที่จะทำได้นะครับ ศอลาวาต
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
ในอายะกุรอานอีกอายะหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่ายาอัยยูฮันนัสอิตตะกูร็อบบุกุมอัลลซีคอละกุมมินนัฟซินวาฮิดะนั่นแสดงให้เห็นว่าการที่เราเป็นมุสลิมนั้นทุกคนคือเรือนร่างอันเดียวกันนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ ใครคนหนึ่งได้รับความเจ็บปวดเราก็ได้รับความเจ็บปวดไปด้วย นี่คือความเป็นมุสลิมเพราะนั้น สิ่งหนึ่งซึ่งเรา เราร่วมรำลึกถึงท่านอิหม่าม